ดีพี่น้องเบิดผู้ทุกคนมาส่งสบอนจะให้เบิ่งวิธีเฮ็ดเด้อพี่น้องเนาะนี่ นี่เบิ่งแน่นี่เต็มเปี้ยได้เนี่ยอ้าวสิหายไปในพริบตาแป๊บหนึ่งเด้อเอาไอเดียวลบนี่น้ำมัน น้ำมันที่ทอดเดียวเด้อพี่น้องเด้อไม่ใส่มือจกเลย <laughs> มื้อวานมันไม่น้ำใจพี่น้องเลยใส่มือจกกันเลยพี่น้อง
ทานหลงหลงทานหลงโค
นี่ ดักวิธีดักแมงเหมือนเดิม อันนี้จะให้ดูตอนวิธีเฮ็ดเพาะหมู่บ้านบ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดเนาะ
ลืม
ลืมเมื่อวานนี่
เนี่ยแม่งเต็มเลย
นี่เอาเบิ่งแมงก่อน นี่สิหายไปในพริบตานี่แมงนะอย่างร้ายเลย
แม่งเขาตาเนี่ย
อันนี้แมงเข้าตาไม่ใช่รักแมงทอดกินนะรักแมงเข้าตานี่นะไม่ให้เข้าบ้านไม่เนาะเข้าตาไม่ให้เข้าบ้าน
หวงหวง
มันมาแต่ไหนแม่ขี้ไก่แม่ขี้ไก่
ใส่น้ำมันนี่ดิ แมงขี้ไก่
แม่งขี้ไก่เหม็นแล้วอะ
ฝนจะมา
ผมจะตกนี่เขาจิ้มแม่ง
เนาะแมงหลายๆเห็นเอาพี่น้องเอ้ยไปแล้ว คอยดูเด้อหายไปในพริบตาจวดจาดฟาดบึ้มเนาะนี่
ได้มีของมา
ว้ายหรือว่าอ่ะพี่น้องเอ้ยติดแป๊บเดียวเกลี้ยงบ่เกลี้ยงหรอกยังอยู่แต่โบ้เต็มแล้วนะใส่ซองไปเลยเมียมันอดีตสันโพดละวันนี้นะเต็มเลยพี่น้องพ่นมุ้ยมองสิจับแล้วเมียมันเป็นน้ำมันโอ้ดูว่าโอ้ยังไรเลยสุดยอดสุดยอด
พันตัวเลย
พันตัวก็ไหนล่ะลาดตัวเราอะเนาะมันเต็มเลยนะโชคเอ้ย <laughs> มันเต็มเลยแล้วยังไม่ได้มัดเลยมันเต็มเลย
มันไม่ถึงล้านเนาะสำ
พลิกมา
นะ พี่น้องใส่เบิ่งเด้อนี่พวกแน่เนี่ย
ไม่มีบอลติดหรอก
ดูมันติดดูวันไม่มีมองติดแล้วมันเต็มเลยเต็มแล้ว อีกอันไหมอันไหม
ติดมันรุดคืนเหรอ
อันไหมอันไหมอันไหมเต็มเลยพี่น้องเต็มนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นว่ามันติดเต็มเลยเนี่ยมันไม่มีที่ไปใส่เลยนี่เห็นไหมนี่
เดี๋ยวมันก็ติดเองมัน
ใส่อีกอันนึง ใส่อีกอันนึง
อันนู้นติดอันนู้น
เอออันนี้เบิดแล้วโอ้พี่น้องอย่างไรนั่น
ติดอันนี้ก็พอแล้ว
เอาไปทอดไหมคะแต่ว่ามันจิมิ้นนะอันนี้เขาเรียกแมงขี้ไก่นี่แมงอะไรแมงขี้ไก่ที่มันมิ้นน่ะพี่น้องมิ้นมิ้นถ้าเป็นบ้านฝั่งลาวก็เอิ้นแมงแข้งแมงแข้งน้อย มันมิ้นมิ้นมิ้นคิ้วน่ะเออแป๊บเดียวพี่น้องนะเห็นไหมหายไปไหมล่ะ นี่ นี่มาดูความเยอะของมัน นี่ความเยอะของมันดูว่าอู้ว่านี่ติดเห็นไหมนี่ติดโอ้ย
มันเข้ากล่องเลยวะ
มันก็ติดไปเลยติดไปเลยเนาะมันก็มืด
อย่างไรดูว่าโอ้เจ็บเปียกโอ้สูตรนี้เฮ็ดได้พี่น้องเด้อเฮ็ดได้สิเสื้อสูตรโบราณน่ะโชคบอก สูตรโบราณสถานการณ์ตั้งแต่ก่อนคนเฒ่าคนแก่ผ้าเฮ็ดแต่ก่อน
พอหรอก ใบเดียว ใบเดียวไม่พอหรอก
พอดอกว่ามืด
เบาเสียง
น่ะเบิด
อืม
เบิด
อืม
เบิดเบิดอีหลีที่นี่เกี้ยงพี่น้อง เบิ่งแน่นี่เต็มเลยนะ ใส่เบิ่งใกล้ๆ เอาให้เบิ่งใกล้ๆ ห้อยนิ้วก็นิ้วพิการพี่น้องเอ้ย
ถ่ายในโทรศัพท์มีเห็น
บักอันนั้น ทุบจะบกเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย นิ้วเละ <laughs> มัวแต่เบิ่งดอกไม้งามๆ ยายหมอนแม่นเนาะ
หอม
ดอกไม้หอมๆ มันผู้เดียวไปหันกับว่าใส่จึกโลด
อะไรทุบเมื่อกี้ได้ครัวเหรอ
ครัวแล้วเบิ่งก็จะพอได้ครัวมันได้ซ้ำนั่นแหละ เพราะหยัง ทุบมือเจ้าของเลยเด้อ ถ้าบ่ทุบมือก็สิเรียบร้อยฮอดเลิกๆ พุ่นน่ะ
ดูต้นไม้แล้วก็
ยายแกบอกว่า นายไปดูรุ่นดอกอะไรยาย
วาสนา
ดอกวาสนามันหอมหอมแกว่าหอม ตอนนี้ก็มองหอมหอม ลืมมือเจ้าของหันมาใส่จึกรอบเดียวเท่านั้นล่ะ เลือดออกเลย ติ๊กตอกลง มันบอกจะบอกเป็นเหตุสังเกตได้มั้งวะ
ลอยเลย
เรียบร้อยได้แบบออกข้างนึงมาเลือดออกได้แล้ว
หมดละ ฟังนู่นนี่มีละ
ยายก็นี่
ไปมีเลย
ข่าวก็ยังไปซื้อ
มาได้ยินเสียงเพลงอยู่ แกสิมาดึกทำไมใส่ตลาดนะ
สั่งพุงหมู
รอพรุ่งนี้เด้อ
พุงหมูมาให้ลูก
พรุ่งนี้เด้อ แกสิมาแต่หัวค่ำ มาแต่ 6 แต่ 5 โมง เพราะอะไรมีตลาด <laughs> บอกพื้นแกให้ค่ะ แกบ่เห็นนี่แหละ ฉันบอกพื้นแก สมน้ำหน้าแน่ พ่อใหญ่เกียรติ ไม่ได้วันเสาร์จะมาแต่หัวเหิม <laughs> เจ้าเด่นโตแม่นบ่ เดี๋ยวเบิ่งแน่นี่นะ แม่งนี่จะเบิ่งเวิ้งนี่แม่ง
ตำปี
เต็มเลย มูเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ด่วนน่ะ น้ำมันก็ย่อยติ้งๆ อยู่ มาฟังนี่ก็ โอ้ สุดยอดเด้อ อู้ ด้วยยาย ตัวใหญ่ๆ เหม็นๆ ด้วยวันมันจับ นอนแหงแดงๆ อยู่ มันขี้ไก่ เต็มเลย ถ่ายแต่นี่รอนี่มันหลาย
พอไหม โบราณ
นี่ล่ะ จำไว้โบราณ
แม่งสองเต็ม
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของแต่ละคลิป ฮะ อีเก๋ เออ คลิปนี้ก็จบไปเพียง <laughs> ว้ายเนาะ อีเก๋ตอมแม่ง บ่แม่นว่านะ พี่น้องเอ้ย ว่าสิจบ บ่ทันได้จบ ว่าสิเว้าต่อก่อน ยายหมอนบอกว่าลิเกตอมแมง บ่แม่นว่าแมงตอมวงลิเกเด้ <laughs> ลิเกตอมแมงแม่นเนาะ จ้า คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้จ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า ลิเกจุ ลิเก